ขอโทษนะครับพี่ หัวหน้าจอมอยู่ไหมครับ
พี่หินคะพี่หิน
จอม เออคุณจอมครับ คุณจอม
พี่หิน
คุณจอมคุณจอมครับ คุณจอมครับ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณจอมมาคุยกันก่อน
ไม่คุย
พี่หิน
ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
มาคุยกันก่อนคุณจอม
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่คุยอะไรทั้งนั้นอ่ะ
คุณจอมมาคุยกันก่อน
บอกแล้วไงว่าไม่รู้เรื่อง
ผมบอกให้มาคุยกันก่อน
ไม่คุยกันเลย
จอม คุณจอมครับ ทำใจดีๆนะครับ เรียกรถพยาบาลเร็ว เรียกรถพยาบาล คุณจอม
ช่วยช่วยผมด้วย ผมไม่อยากทำแบบนี้ ดุ เขาจ้างให้ผมทำร้าย คุณจ๋าครับ
ใครครับ ใครเป็นคนจ้าง คุณจอม จอม จอมใครเป็นคน คุณจอม จ๋า คุณจ๋าครับคุณจ๋า
มีคนจ้างเขาไว้ทำร้ายจ๋า หมายความว่า มีคนอยากให้จ๋าตายจริงๆหรอพี่หิน
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
วันนั้นพี่หินมาช่วยจ๋าไม่ทัน จ๋าคงตายไปแล้วแน่ๆ
จ๋า จ๋าไม่ต้องกลัวนะ พี่จะไม่มีทาง ให้ใครมาทำอะไรคุณจ๋าได้เด็ดขาด ไม่ต้องกลัวนะครับคุณจ๋า ไม่ต้องกลัวนะ
BUGABOOINTER